สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้เราก็ ไปตัด ต้น ไม้มานะคะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ เดี๋ยว อันนี้เราตัดมา แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาแช่ ในน้ำนะคะ เราก็จะเอามาใส่ใน กระป๋อง อันนี้ที่เรากินคุกกี้นะคะ คุกกี้ เราก็อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นกระป๋องหนาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามา ชำน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้ตั้งโต๊ะสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ เราชำน้ำนะคะ ก็จะมีรากออกนะคะ อันนี้เป็น ไผ่กวนอิมนะคะ อันนี้เป็นไม้มงคล อันนี้ก็จะเป็นพลูด่าง พระเอกของช่องเรา เพราะว่าเป็นง่ายเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นแก้วกาแฟที่เราทานกาแฟหมดแล้วนะคะ เวลาเรา ทานแก้วหมดแล้วก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เก็บไว้ อันนี้เป็นฝา แล้วก็จะเอามาตัด ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นช่องๆอันนี้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมา ตัดให้ดูนะคะ เพราะว่าเวลาเราก็จะกันไม่ให้น้ำหก แต่อันเนี้ย เราไม่ได้ติดเทปใสนะคะ ปกติอันเนี้ย เราจะติดเทปใส แล้วน้ำเราก็จะใส่แค่ตรงช่องอันนี้พอดีนะคะ ยุงจะได้ไม่ไปวางไข่เนาะ แล้วเราก็ เปลี่ยนน้ำทุก1อาทิตย์นะคะ ถ้าสมมุติว่ามียุง เข้าไปวางไข่ก็ จะยังไม่ทันเป็นตัวยุงนะคะ ก็จะเป็นลูกน้ำเนาะ อันนี้ค่ะ ก็จะมีราก อันนี้ก็เป็นแก้วกาแฟนะคะ เก็บเอาไว้ แล้วก็เอามาชำพลูด่าง สวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขวดสควอตนะคะ เป็นสควอตรสส้ม เวลาเราซื้อน้ำสควอตน้ำส้มยูสุนะคะ เวลาเราทานหมดแล้วเราก็ เก็บขวดเอาไว้นะคะ แล้วเราก็มาล้าง ทำความสะอาด แล้วก็ ตัดนะคะ ก็ตัดแค่ตรงคอตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ส่วนตรง ตัดแค่นี้นะคะ ส่วนด้านยาวอันเนี้ย เราก็ แบ่งครึ่งเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ไปในนี้ อันนี้มันเอาออกให้ดูไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใส่ ซีลเทปใส่เอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ไปแล้วอะต้นไม้ที่เราชำอะค่ะ รากเขาก็จะอยู่เข้าไปใน คอขวดอันนี้เนาะ มันก็จะทำให้รากเขาไม่ขยับ ขยื่นมาก ก็รากก็จะออกเร็วนะคะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นรอบที่แล้วที่เราเคยเอามาให้ดูกัน คือออกคลิป2ครั้ง <laughs> ก็ ต้น กวักนะคะ กวักเงิน ก็ยังไม่ได้กระถางใหม่เลย อันนี้ เราก็จะเป็นทรงอันนี้นะคะ อันนี้เป็นกระป๋องคุกกี้ เดี๋ยวเราจะเอามา ชำอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่อย่างนี้ได้เลย ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็คือ ตัดใบนะคะ ตัดใบอันนี้ออกสัก4ใบ5ใบนะคะ แล้วเราก็ เอาลงไปในนี้เลย นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลูด่างเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องข้าวหอมมะลินะคะ เวลาเราทาน ข้าวหอมมะลิที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เราก็เก็บเอาไว้ แล้วเราก็เอามาใส่ ชำพลูด่างนะคะ อันนี้ตัวฝาเราก็จะเก็บ เอาไว้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราชำอันนี้ก้นมันจะตื้นเนาะ ก้นมันจะตื้น ตัวฝาอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีแบบเป็นรูแบบนี้นะคะ รูแบบนี้เนาะ เราก็จะเอากรรไกรอะ ตัดยาวมาแค่ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เราก็จะตัด ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่พลูด่างนะคะ มันก็จะช่วยจับต้นพลูด่างไม่ให้โยกไปโยกมานะคะ อันนี้เนาะค่ะ แล้วตัวนี้เราก็จะช่วยกันยุงหรือว่ากันน้ำไม่ให้เวลาถ้าเราไปโดนแล้วคือมันเอียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำมันก็จะไม่หก ส่วนอันนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะผ่า ให้มันขาดมาไว้นิดนึง เผื่อถ้าสมมุติว่าต้นที่เราใส่ไปมันหลายต้นเนาะ อันนี้ค่ะ มันก็จะไว้ให้สำหรับเราเรียงต้นแล้วมันก็จะใส่ง่าย ค่ะ อันนี้ อันนี้ชำไว้ประมาณ 2 เดือนได้แล้วนะคะ รากมันก็จะยาวประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตัวข้อที่เราเอาเชือก รัดตอนที่เราตัดข้อตรงนี้นะคะ 1 ข้อ 2 ข้ออย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณยอดหนึ่งก็ประมาณน่าจะอันนี้น่าจะประมาณ 10 ข้อค่ะ เนี่ยพอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะมัดเชือกเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ เพื่อที่ว่าไม่ให้รากมันขยื่นเนาะ ไม่ให้รากมันขยับ ค่ะ แล้วก็อันนี้มันก็จะแตกยอด นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนน้ำทุก1อาทิตย์ค่ะ จริงๆพลูด่างจะเป็นง่าย ยอดเขาพร้อมออกนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเนาะ หรือว่า เราอยากขยายเราก็เอามันออก เอาออกนะคะ เอาตัวฝา ตรงนี้ค่ะออกแล้วเราก็ย้าย ไปปลูกในกระถางได้เลยนะคะ กระถางดินก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีราก หรือว่าเราจะใส่เป็น โหลใสๆก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปตั้งไว้ ประดับสวยๆเนาะ รากอันนี้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากขยายนะคะ ขยายพันธุ์ เราตัด ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็จะได้ 5 ยอดเนาะ เราก็จะตัด1ข้อนะคะ ตัด1ข้อแล้วเราก็สามารถ เอาไปใส่ ขยายได้อีก ส่วนอันนี้เราก็เอาไปปลูก พอไปปลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ต้นนะคะ ที่เขาพร้อมจะโตเลยเนาะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ แล้วก็อยากปลูกง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นไม้ ฟอกอากาศนะคะ พลูด่าง เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เอาไว้ตั้งตามโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะทำงานแล้วก็มีตั้งไว้สัก1ต้น ค่ะ อันนี้เป็นจริงๆถ้าเขาเรียกก็จะเป็นเงินไหลมานะคะ บางคนก็เรียกเงินไหลมาเนาะ ก็เอาไว้สวยๆค่ะ และอันนี้ ก็มาเรื่องที่ว่าเราจะ ชำต้นนี้กันนะคะ อันนี้ ชำต้นนี้เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ หลังจากที่เรา ตัดใบออกบ้างแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำนะคะ แต่ว่าน้ำน่าจะน้อยเกินไปเนาะ เราใส่น้ำแบบค่อนๆเลยก็ได้ค่ะ น้ำอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำประปาธรรมดานะคะ นี่2ต้น ก็ตัดมาแล้วก็ชำได้เลยค่ะ ใส่น้ำ ค่ะเราก็จะได้ ใส่แค่นี้เลยนะคะ จากที่เคยชำ1เดือนนะคะรากก็จะเริ่มออกแต่ว่าอันนี้เราก็ชำไว้ก่อน ปากก็จะกระถางก็จะกว้างไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวพอ ออกรากนะคะ เราก็จะได้ต้นไม้สวยๆระหว่างที่เรารอออกรากอันนี้เราก็จะเอาไปตั้งตาม โต๊ะนะคะ หรือว่าตั้งไว้ในมุมบ้านก็ได้ค่ะ